โอ้ย
โอ้ เข้าป่าอีกแล้วพี่
ก็ จะบอกว่าเรา มาทดสอบหน่อยดีกว่า ทดสอบการใช้งานของรถต้องบอกว่ารถบ้าน เอ่อมันมีทั้งเรียกว่ารุ่นรถบ้านยางบางใช่ไหมแต่ไม่ของเรารถบ้านยางมัดไม่ อันนี้เรา มาทดสอบกันว่า รถที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเอ่อขับทำงานด้วยแล้วก็ขับเที่ยวด้วยเนี่ย มันจะมี คุณสมบัติอะไรบ้างแล้วก็ในสิ่งที่เรา แต่งและใส่เพิ่มเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียยังไงนะฮะ นี่เราได้มีโอกาส มาเทสกัน แต่เราจะแบบเบาๆนะเราแค่มาทดสอบรถ
เบาๆเนาะ
ไม่มีอะไร
เบา
อันนี้ก็เขาบางเลนนะฮะพูดถึงรถนะครับรถรถ รถคันหนึ่งที่เราใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ย ผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ที่ได้สัมผัสอยู่แต่กับ รถที่ใช้งานจริงๆทุกวันเนี่ยก็มีแต่กระบะนี่แหละครับ ที่เราโอ้โห เป็นไง
มาแล้วเสียง
เรียบร้อย แม่งมึงพากูมาทำไมเนี่ยบิ๊กเอ้ย
<laughs> เอาพี่เห็นรถพี่ สูงสูงสวยๆอะเนาะเอาซะหน่อย
เป็นไงกระจกมาข้างพับไปแล้ว กระจก กระจก
พับไปแล้ว
กระจกข้างพับไปแล้ว
พับไปแล้วหนึ่งที
เรียบร้อยหนึ่งดอก จริงๆต้องบอกนะครับว่าสำหรับการการใช้งานของรถเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ที่อยาก มีรถคันหนึ่งแล้วอยากให้มันไปได้ทุกที่สำหรับเรานะครับก็เลยทำรถให้มัน complete ทุกอย่างนะฮะ อย่างเช่นใน ในเรื่อง body ผมเนี่ยคันนี้ค่อนข้างจะ เดิมๆมากเลย บ้านๆ นะครับเราก็ สายลุยหน่อยแล้วก็ยกขึ้นมาสักนิ้วครึ่งสองนิ้วนะฮะสำหรับรถ Revo นะครับ จากเดิมเป็นโช้ค standard ก็เปลี่ยนเป็นโช้ค Explorer ไง
อืม
ปรับแปดระดับนี่ อันนี้ก็มาจาก จากโรงงานเลยนะฮะ
อืม
ติดต่อผ่านโรงงานโรงงานก็จัดโช้คมาให้ผม ให้ผมมาได้ติดตั้งนานแล้วโอ้ยคันนี้นี่ใส่ไป
นานยังพี่ อืม
อย่างน้อยต้องมีสองปี
สองปีแล้วนะครับ
สองปีคือ จริงๆเราก็แปลกเนอะ มารีวิวหาอะไรตอนเก่า แต่ อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเราเราเพิ่งเพิ่งมารีวิวเพราะว่าจริงๆสินค้าที่เราใส่ใหม่ทุกวันเนี่ยแล้วเรามารีวิวเนี่ย จะบอกครับว่ารสชาติที่เราได้เจอเนี่ยเราได้เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนเจอเจอของใหม่ๆอ่ะ กระหือรือโอ้ยแม่งดีนะแต่ไม่ครับผมจะมารีวิวของเก่าที่ใช้แล้ว ของเก่าที่ที่เราใช้แล้วเราจะได้บอกได้ไงครับว่าว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะฮะ
ข้างหน้านะครับ
เอายัง นี่น้ำลายแห้งแล้วนะ
อ่ะ
เอากูมาลุยแท้ๆนะฮะก็ในในในเรื่องเรื่องโช้คเนี่ยโช้คที่เราใส่มาเนี่ยผมใส่เป็นเป็นโช้ค
ลองลองดูสักทีหนึ่ง
mono ปรับแปดระดับนะครับปรับแปดระดับโช้ค mono
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อชุดยกปกตินะฮะ เดี๋ยวลองแบบขับสองก่อนนะ
ได้
นี่ เอาลองดู
เฮ้ย
ถามว่ารถขับสองขึ้นได้ไหม
<chuckles>
ขึ้นได้ครับแต่ลำบากนิดนึง
อืม
แต่มันก็
อืม
เห็นไง มันเป็นไงครับ คือ สำหรับขับสองมันเป็นอย่างนี้ นี่
เรียบร้อยครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
ลงไปใหม่ครับผม
<laughs> ลงไปใหม่
ตั้งลำ
แล้วมันจะคว่ำไหม นะ
มีผมอยู่ไม่คว่ำหรอกพี่
อื มมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่เอ้ย
<laughs> โอ้
<laughs> นะ จริงๆครับต้องบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ เราควรปรับขับสี่ นะครับ เราควรปรับขับสี่
อ่า
เพื่อให้การขับมันง่ายขึ้น
อืม
อ่านะครับ
ขับสี่มันมีไว้เพื่อประการราชนี
อ่า
โอ้
นะฮะ ก็
ขึ้นสบายตอนนี้
ขึ้นสบายๆ นะครับ
อ๋อ
ล้อยางที่ใส่มาก็เป็นยางขอบสิบหกนะครับสองหกห้า หกห้า สิบหก
อืม
นะครับก็เป็น เค เอ็ม สาม ค่อนข้างจะขับถนนดำใครถามว่ามีเสียงไหม บอกเลยครับว่ามีอ่อนๆเพราะว่ายางมันยังใหม่อยู่
อืม
สักพักอาจจะมีเสียงดังใครที่รับไม่ได้ในเรื่องเสียงก็ควรใช้แบบ ใช้เป็นยาง all terrain นะฮะแล้วก็อย่างอื่นก็เออในเรื่อง ในเรื่องรถสูงรถสูงเนี่ยในสิ่งที่ควรมีเนี่ยก็คือเป็นบันไดเหล็ก นะครับ
อืม
แต่บันไดผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้บันไดเหล็กเพราะว่าบันไดเหล็กเนี่ยมันขึ้นยาก สำหรับรถยกสองผมก็เลยใช้บันไดบันไดของ e-board นะฮะ
อืม
เป็นบันไดไฟฟ้าสามารถเปิดพับได้ ตาม ต้องบอกว่าตามระยะขาสั้นของคนดีกว่า
<laughs> ขาสั้น
คือคือเราเราก็เป็นคนไม่ได้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเงี้ยแบบขาไม่ถึงหรือว่า ตัวเตี้ยอยากขับรถสูงอ่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยเลือกที่มันบันไดที่มันขึ้นง่ายๆ
อืม
นะครับเราก็เลือกใช้ของ e-board นะครับก็ เป็นบริษัทเดียวกับของโช้คเนี่ยแหละของ e x p l o r เนี่ยแหละครับก็ได้สนับสนุนเรามาในเรื่องบันไดนะครับก็ให้เราลองใช้ดูก็ ผมว่าบันไดเนี่ยผมน่าใช้มาปีกว่าแล้วเพิ่งมารีวิวให้เขานะฮะ
อืม
เหมือนกันเลย
รู้สึกผิดบ้างไหม
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าเหมือนกันเลยครับว่าเอ่อทั้งโช้คทั้งบันไดผมใช้มาแล้ว
อืม
ของที่ผมใช้ผมจะมารีวิวได้ถ้า ถ้าเพิ่งมาให้ผมใส่แล้วผมรีวิวผมรีวิวไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้ข้อเสีย
อืม
นะฮะอันนี้ถ้าว่าผมใส่มาเดี๋ยวปีกว่าข้อเสียไม่มี น้ำก็ลุยนะครับทุกอย่างก็ลุยเปิดกระแทกโดนที่ว่ามีอะไรงัดอยู่เนี่ยผมก็ทำมันก็ไม่เสียนะฮะ ทุกอย่างมันก็ยังใช้งานได้ได้ปกตินะครับ ผมก็เลยบอกว่าของพวกนี้ที่ผมใช้เนี่ยผ่านนะฮะ ถือว่าผ่าน ครับแล้วก็อย่างอื่นก็ ในเรื่อง รถผมเนี่ยสังเกตได้ง่ายครับริ้วรอยเต็มคันเลย ด้วยด้วยด้วยคำว่าสมบุกสมบันหรือว่าการใช้งานเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบว่า เดี๋ยววันหนึ่งที่รถเรามาเริ่มเก่าเดี๋ยวเราค่อยเก็บสีทำสีใหม่
อืม
อ่าเราก็โฆษณาอู่สีหน่อยดีกว่านี่ เดี๋ยวโฆษณาคนอื่นหมดนะฮะ ของเราก็อู่ เจ เอฟ นะครับ
อืม
ทำแต่เรื่องสีอย่างเดียวเลย
เรื่อง body ไว้ใจเรา
อ่า body ช่วงล่าง
อือฮึ
มีบ้างนะฮะ
ไหนๆก็เข้ามาแล้วพี่เดี๋ยว ขับโชว์สักที
เดี๋ยวพาไปลุยอ่อนๆหน่อย
ได้
ว่าเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ไปเดี๋ยวไปเจอกัน
เราจะไม่ลุยกันมากนี่อะไรฮะพี่
โถ มึงยังฟักมาอีกโถโถ อ๋อ ประเด็นหลักที่เราถอดนี่ออกเพราะว่าเราต้องการใช้วิน
อ๋อ
ไงโถเห็นไหมเหตุผลมันมี ทุกอย่างมันมีเหตุผลนี่นี่
อ๋อ
นะฮะตรงนี้เราจะติดอยู่ตรงนี้แต่เราจะใช้วินไงเราก็เลยถอดออกก่อนเลย
อ๋อ
โดยการ
อืม
ชนให้มันหลุดซะ ซะงั้น
วินนี่พี่ติดอะไรมาครับ
ติดของวอนครับหมื่นสองพันปอนด์นะฮะก็
อืม
เป็น อาวุธอีกหนึ่งอย่างนะฮะ
อืม
ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับคนก็เหมือนว่า พกมีดเข้าป่า เจอสัตว์ร้ายอะไรก็อาจจะ อาจจะสู้ได้หรืออาจจะต้องใช้แบบ เพื่อเพื่อให้มันผ่านไปได้ฮะ winch เนี่ยมันก็ จุดที่สำคัญคือ มันจะเป็นจุดรับ กับเชสซีรถเลย winch ที่เราติดตั้งเนี่ยอันนี้เราติดตั้งเองนะฮะ
ครับ
ติดตั้งเอง winch เนี่ยมันก็จะเป็นจุดรับกับเชสซีรถทำให้ เวลาดึงเนี่ยเราจะได้ดึงรถตัวเองขึ้นไปจากลมหรือจากกอไม้หรือจากอะไรพวกนี้ฮะ มันข้อดีครับมันสามารถช่วยตัวเราเองได้แล้วก็สามารถช่วยคนอื่นได้นะครับ ต้องบอก
ที่ที่อู่รับทำอยู่
ใช่จริงๆเนี่ยที่อู่ จัดเซตแบบนี้เราก็รับนะฮะ คือต้องบอกว่า เราจะไม่ได้รับเยอะนะฮะแต่เรารับเฉพาะแบบคนเข้าใจและคน ชอบในสไตล์เราดีกว่านะฮะ เรา จัดแบบนี้ได้หมดเลยนะฮะอย่างของผมเนี่ยก็จะมี winch มีไฟหน้ามี light force นะครับแล้วก็ พวกนี้มันสำคัญหมดเลยนะครับ มัน ไฟเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเวลากลางคืนเรามองไม่เห็นเนี่ย เราสามารถไฟเนี่ยสามารถพุ่งไปในระยะหนึ่งกิโลได้สบายๆ สำหรับตาเราไม่เห็นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ยังไม่พูดก็คือ snorkel นะฮะ snorkel เราก็ติดตั้งเองนะครับเป็นของ ที เจ เอ็ม นะฮะ ริ้วรอยการใช้งานเห็นไหมครับ ริ้วรอยการใช้งาน จะมารีวิวอะไรตอนที่มันเก่าแล้วเนี่ยสะท้อ
ดูภูมิใจกับริ้วรอยนะฮะ
อืม คือ ริ้วรอยเนี่ยเกิดจากการใช้งานจริงๆนะฮะของมันไม่ได้ว่าติดใหม่แล้วมารีวิวว่าเอ้ยใหม่มันดีอะไรยังไงคันนี้เคยลุยน้ำมาแล้ว นะฮะแต่เคยลุยน้ำแค่นี้ ไม่ใช่ หัวระดับระดับหัวเข่าระดับชายประตูไปมาแล้วครับ ชายประตูถามว่าเข้าไหม ก็เข้าเปียกๆเปียกๆพรมเคยซักมาแล้ว นะฮะพรมเคยซักมาแล้ว แล้วก็ สิ่งที่ เราใส่มาทั้งหมดเหตุผลมันมีหมดอย่าง snorkel ใช้สำหรับดูดอากาศจากด้านบนสมมุติถ้าวันหนึ่งเราเจอน้ำเยอะๆจัดๆเราต้องไปอ่ะนะฮะเราต้องไปอ่ะเราก็ต้อง ระดับระดับมันจะบอกได้ว่ามันน้ำมันจะต้องขับได้ถึงในระดับนี้แต่ด้วยความเป็นจริง ถ้าน้ำขนาดเนี้ย นอนอยู่บ้าน ใช่ไหม
ครับผม
ระดับน้ำเงี้ยนอนอยู่บ้านเขาเลยทำเผื่อนะฮะทำเผื่อให้ระดับมันสูงเพื่อน้ำจะได้ไม่เข้าเครื่องนะฮะ จริงถ้าระดับน้ำขนาดนี้นะผมนอนอยู่บ้านผมไม่ไปหรอกผมไปว่ายน้ำเล่น ผมไม่เอารถไป พังที่ผายหมดตายอย่างนี้ นะครับก็เหตุผลของออฟโรดทุกอย่างที่ใส่มามีเหตุผลหมดนะครับ ก็ในเรื่องทุกอย่างเลยผมมองว่าออฟโรดมันค่อนข้างจะ อุปกรณ์ที่ใส่ใช้งานได้จริง ก็ สุดท้ายนี้ ก็จะบอกว่าหลุด หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบาๆ มาคันเดียวอย่าห้าว มาคันเดียวอย่าห้าวห้าวแล้วเป็นแบบนี้ ครับ